สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พามาทำกับข้าวจ้า ผัดเผ็ดเนื้อใส่หน่อไม้จ้า มาเด้อ พริกเต็ม หม้อเลย เผ็ดๆเนาะจ้ามันยังแซ่บ มาจ้า ใส่มะเขือพวงด้วยจ้านิดหน่อยปรุงเครื่องก่อนเนาะ ใส่ต้นหอมแทนเนาะจ้าไม่มีใบกะเพราเนาะ เอาตามที่เรามีเนาะชีวิตในต่างแดน แต่ว่าก็แซ่บคือเก่าจ้าตามด้วยลูกโดด อืม แซ่บสุดยอดไปเลย ไปจ้า เดี๋ยวไปชิมกันเนาะจ้า ว่าสิแซ่บปานไหน ไป ไปชิมกันเลยจ้า คำใหญ่ๆเลยเนาะมันยังแซ่บ แซ่บมาก ก็ตามด้วยลูกโดดจ้า เม็ดใหญ่ๆไปเลย
ลูกโดด
แซ่บมาก สุดยอด